Ladies and gentlemen ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอแบบรายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบ่อตะครองโนนฝ้ายสามัคคี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต สาม ส่วนที่ หนึ่ง ข้อมูลของผู้รับการประเมิน นายประจวบกิจเทา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อตะครองโนนฝ้ายสามัคคี และรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนเมืองโคกกุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สาม วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ส่วนที่ สอง ข้อมูลการปฏิบัติหน้าที่ ในการบริหารจัดการศึกษาโดยยึดหลัก Strong โฟร์ คิว Model S Strategy กลยุทธ์ที่ดี T Technology มีเทคโนโลยีที่พร้อมพัฒนา R Responsibility น้อมรับผิดชอบ O Obvious กรอบงานที่ชัดเจน N Network มีเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา G Goal มุ่งสู่เป้าหมายคุณภาพตามการนำ โฟร์ คิว สู่การปฏิบัติ คิว ทู Quality School คุณภาพสถานศึกษา ดำเนินการให้มีการจัดสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวก ให้มีความสะอาด ปลอดภัย เพียงพอต่อการจัดการเรียนรู้ มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด มีสื่อและเทคโนโลยีสารสนเทศ มีการจัดทำและดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา คิว ทรี Quality Teacher คุณภาพครู ส่งเสริมพัฒนาครูให้มีทักษะ ริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เน้นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีข้อตกลงพัฒนางานตามมาตรฐานวิชาชีพ พี เอ คิว โฟร์ Quality Learner คุณภาพผู้เรียน ดำเนินการให้มีการประชุมชี้แจงและแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อน ผลการประเมิน Reading Test นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยที่สูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบ National Test นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบสามจุดเจ็ดสาม ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยที่สูงกว่าระดับประเทศ ซึ่งในด้านคณิตศาสตร์ มีนักเรียนจำนวนหนึ่งคนที่ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละร้อย และในด้านภาษาไทยมีนักเรียนจำนวน สาม คนที่ได้ค่าเฉลี่ยร้อยละร้อย ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ผลการทดสอบในรายวิชาภาษาไทยมีคะแนนเฉลี่ย ห้าสิบ เจ็ดจุดหนึ่งสาม ซึ่งมีค่าเฉลี่ยที่สูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบในรายวิชาคณิตศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ย สี่สิบจุดหนึ่งเจ็ด ซึ่งมีค่าเฉลี่ยที่สูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบในรายวิชาวิทยาศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ย สามสิบหกจุดหกเจ็ด ซึ่งมีค่าเฉลี่ยที่สูงกว่าระดับประเทศ สอง ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้เข้าร่วมศึกษาดูงาน ร่วมกับผู้บริหารสถานศึกษาต่างๆ ได้นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาดังต่อไปนี้ รางวัลระดับประเทศ ได้แก่ นักเรียนแกนนำต้นแบบด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ผู้ขับเคลื่อนกิจกรรมโรงเรียนคาร์บอนต่ำสู่ชุมชน รางวัลครูผู้สอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนดีเด่น รางวัลครูผู้สอนวิทยาศาสตร์ดีเด่น รางวัลครูผู้สอนคณิตศาสตร์ดีเด่น และรางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองกิจกรรมเล่าเรื่องจากภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลโรงเรียนสีเขียวระดับประเทศ รางวัลโรงเรียนคาร์บอนต่ำสู่ชุมชน ในการนี้ขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูง ที่ร่วมรับชมการรายงานผลการปฏิบัติงาน ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำงาน Have a good day. Goodbye.